คือในโลกทุกวันนี้ที่มันหมุนเร็วมากๆเนี่ยนะครับ มันมีสัญญาณหลายอย่างเลยที่ชี้ว่าผู้ชายโดยเฉพาะคนหนุ่มๆเนี่ยกำลังเจอกับวิกฤตที่อาจจะไม่เคยมีมาก่อนเลยก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ของศาสตราจารย์ Scott Galloway กันค่ะ มาดูกันให้ถึงแก่นเลยว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ คำถามใหญ่เลยก็คือทำไมล่ะทำไมผู้ชายจำนวนมากถึงกำลังดิ้นรนกันขนาดนี้ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนคนเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์ที่กระทบไปหมดเลย ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่โครงสร้างสังคมของเราแบบลึกมากๆเลย และนี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญที่สุดเลย คุณ Scott Galloway เขาชี้ให้เห็นว่า เรื่องนี้มันไม่ได้กระทบแค่ผู้ชายนะคะ เพราะชะตากรรมของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันผูกติดกันจนแยกไม่ออกเลยจริง ๆ ความสำเร็จของสังคมเราโดยรวมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการกับความท้าทายนี้ยังไง โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ วันนี้เราจะคุยกัน 5 เรื่องหลักๆ ครับ เรื่องแรกเลยคือวิกฤตของผู้ชายมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นไปดูเรื่องอุปสรรคทางเศรษฐกิจกับการศึกษา แล้วก็มาดูกันว่าโลกการเดทสมัยใหม่มันเป็นยังไง ต่อด้วยการลองนิยามความเป็นชายกันใหม่ และสุดท้ายครับ เราจะมาดูว่าจะสร้างเส้นทางข้างหน้าต่อไปยังไงได้บ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย วิกฤตของผู้ชาย การวินิจฉัยปัญหาสังคม คือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ปัญหานี้มันถูกมองยังไงในสังคม แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่แบบ โอ้โห เถียงกันดุเดือดขนาดนี้ คือปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยครับ บทสนทนาเรื่องเนี้ยมันมักจะสุดโต่งไปสองทางเลย ทางหนึ่งเนี่ยจะมองว่าผู้ชายไม่ได้มีปัญหา แต่ผู้ชายนั่นแหละ คือปัญหา และทางแก้ก็คือให้ผู้ชายทำตัวเหมือนผู้หญิงมากขึ้น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมองว่าปัญหานี้มีจริง แต่ทางแก้คือการย้อนกลับไปสู่ความเป็นชายในยุค 50 ซึ่งพอมาดูดีๆแล้ว ทั้งสองทางนี้มันก็ดูจะไม่ใช่คำตอบที่พาเราไปข้างหน้าได้เลย
ทีนี้ลองวางเรื่องมุมมองทางการเมืองลงก่อนนะครับ แล้วมาดูที่ข้อมูล ดูที่ตัวเลขจริง ๆ กันดีกว่า แล้วเราจะเห็นภาพที่น่ากังวลเหมือนกันนะ เพราะข้อมูลมันชี้ชัดเลยว่า ผู้ชายกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในหลาย ๆ ด้านที่สำคัญมาก ๆ ของชีวิตยุคใหม่เลย เริ่มกันที่เรื่องการศึกษาก่อนเลย ตัวเลข 60 ต่อ 40 มันคืออะไร ตอนนี้เนี่ยในมหาวิทยาลัย สัดส่วนนักศึกษาคือผู้หญิง 60%ผู้ชาย 40%ซึ่งมันกลับตาลปัตรจากเมื่อ 40 ปีก่อนแบบคนละเรื่องเลยนะครับ และนี่แหละครับที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของช่องว่าง ที่มันค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
และปัญหามันไม่ได้หยุดแค่ตอนเข้าเรียนนะครับ ดูจากกราฟนี้จะเห็นเลยว่าพอถึงตอนเรียนจบเนี่ยช่องว่างมันยิ่งกว้างขึ้นไปอีก เพราะอะไร ก็เพราะว่าข้อมูลมันบอกว่า ผู้ชายมีแนวโน้มที่จะ drop เรียนกลางคันสูงกว่า ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบกับโอกาสในอนาคตของพวกเขาเต็มๆเลย
ทีนี้พอมาดูเรื่องเศรษฐกิจบ้าง ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนตกใจนะครับ ติดลบ 24%มันคืออะไร คือตอนนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่ที่อายุต่ำกว่า 40 ปี มีความมั่งคั่งน้อยกว่าคนรุ่นเดียวกันเมื่อ 40 ปีก่อน ถึง 24%โอ้โห ลองคิดตามดูสิครับว่า การจะสร้างเนื้อสร้างตัว การจะซื้อบ้านสักหลังมันยากขึ้นกว่าเดิมขนาดไหน
เอาล่ะครับ พอผู้ชายกำลังเจอปัญหาทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องเงิน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเลยที่ผลกระทบ มันจะลามไปถึงอีกด้านที่สำคัญมากๆของชีวิต นั่นก็คือเรื่องความสัมพันธ์ และโลกของการเดทในยุคใหม่นี่เองครับ
ในบทวิเคราะห์เนี่ยเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า ความย้อนแย้งของ #MeToo คือต้องบอกก่อนว่าขบวนการ #MeToo เนี่ยมันจำเป็นมากๆนะครับในการแก้ไขพฤติกรรมแย่ๆที่เป็นพิษ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีผลกระทบข้างเคียงที่ อาจจะไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นกับปฏิสัมพันธ์ของผู้คนในสังคมเหมือนกัน คุณ Galloway เขาอธิบายแบบนี้นะคะว่า ความพยายามที่จะกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าไปสร้างความกลัว สร้างความไม่แน่ใจขึ้นมาแทน ผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือผู้ชายดีๆ หลายคนเลยที่กลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาด กลัวจะถูกเข้าใจผิด ก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าหาใครเลย แล้วมันก็กลายเป็นว่าปล่อยให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของผู้ชายกลุ่มเล็กๆ ที่อาจจะไม่ได้แคร์กฎเกณฑ์อะไรเลย
แล้วพอมาถึงยุคนี้ ช่องทางหลักในการเจอคนมันก็ย้ายไปอยู่บนโลกออนไลน์ใช่ไหมครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะ สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเจอแฟนที่ที่ทำงานที่มหาลัย ซึ่งมันมีเวลาให้เราได้แสดงตัวตน แสดงความมีน้ำใจ อารมณ์ขัน หรือความสามารถต่างๆ แต่วันนี้ในแอปเดทเนี่ยทุกอย่างมันถูกกรอง ถูกลดทอนลงเหลือแค่ไม่กี่อย่าง หลักๆ เลยก็คือ คุณดูมีฐานะไหม หน้าที่การงานเป็นยังไง แล้วก็ส่วนสูง ซึ่งมันทำให้สนามแข่งขันมันไม่สมดุลอย่างมากเลยครับ มันเอื้อประโยชน์ให้ผู้ชายแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โอเค พอเจอปัญหามาทั้งหมดนี้แล้ว คำถามก็คือ แล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะ ประเด็นสำคัญที่คุณ Galloway เสนอเนี่ย เขาไม่ได้บอกให้เราทิ้งความเป็นชายไปนะครับ แต่เขาเสนอให้เรามานิยามมันขึ้นมาใหม่ ให้เป็นหลักปฏิบัติสำหรับผู้ชายในยุคใหม่ที่มันทันสมัย และสร้างแรงบันดาลใจได้ แนวคิดที่ว่านี้ก็คือ ความเป็นชายที่สร้างแรงบันดาลใจครับ หัวใจของมันก็คือ ผู้ชายในยุคนี้ จริง ๆ แล้วโหยหาเป้าหมาย โหยหาหลักยึดเหนี่ยวในชีวิต พวกเขาต้องการหลักปฏิบัติ หรือโค้ดอะไรสักอย่างที่มันชัดเจน เพื่อใช้นำทางชีวิต มันก็คล้ายๆ กับที่คนรุ่นก่อนๆ เคยมีหลักยึดจากครอบครัว จากศาสนา หรือจากการเป็นทหารนั่นแหละครับ แล้วหลักปฏิบัติที่ว่าเนี่ยมันมี 4 เสาหลักด้วยกันครับ 1. คือการเป็นผู้จัดหา provider คือต้องรับผิดชอบเรื่องเศรษฐกิจได้ ไม่ว่าจะทำงานนอกบ้านหรือในบ้าน 2. คือการเป็นผู้พิทักษ์ protector คือต้องดูแลปกป้องคนรอบข้างได้ทั้งร่างกายและจิตใจ 3 คือผู้สืบพันธุ์ procreator อันนี้ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องชีววิทยานะครับ แต่มันคือการใช้พลังของตัวเองอย่างสร้างสรรค์ กล้าเสี่ยง เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และสุดท้ายข้อ 4 คือการสร้างคุณค่าส่วนเพิ่ม surplus value ให้กับสังคม คือการที่เราให้มากกว่าที่เราได้รับไปนั่นเองครับ ทีนี้หลังจากที่เราดูเรื่องของปัจเจกบุคคลไปแล้ว บทวิเคราะห์นี้ก็ขยับไปมองภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ นั่นก็คือทางออกในระดับสังคม เพราะปัญหานี้มันแก้ที่คนคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีโครงสร้างมารองรับด้วย ทางออกที่เขาเสนอเนี่ยคือมองไปที่ภาพใหญ่จริง ๆ นะครับ อย่างเช่น การมีโครงการรับใช้ชาติภาคบังคับสำหรับทุกคนทั้งชายและหญิงเลย เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างทักษะ สร้างความสามารถ และลดความแตกแยกในสังคม หรือการปฏิรูปภาษี ให้ไปเก็บจากสินทรัพย์มากขึ้น แทนที่จะเป็นรายได้จากแรงงาน เพื่อช่วยคนรุ่นใหม่ รวมไปถึงการลงทุนสร้างระบบพี่เลี้ยงผู้ชาย ให้เด็กผู้ชายมีต้นแบบที่ดี และก็การเพิ่มจำนวนครูผู้ชายในโรงเรียน คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายที่จะช่วยยกระดับคนรุ่นใหม่ทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มคนที่กำลังดิ้นรนมากที่สุด สุดท้ายบทวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า ตกลงแล้วเราต้องใช้อะไรบ้างในการสร้างผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมา ในโลกที่มันซับซ้อนและเต็มไปด้วยความท้าทายแบบนี้ สังคมของเราจะช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมและโอกาส เพื่อให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง และเป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไปได้ยังไงได้ นี่เป็นคำถามที่เราทุกคนคงต้องช่วยกันหาคำตอบครับ